อ่ะครับ วันนี้เราจะมากันต่อในเรื่องของวิชาสังคมศึกษานะครับ เข้าสู่ในเรื่องของพุทธประวัติกันนะครับ ในเรื่องของพุทธประวัติครับ เราจะเริ่มตั้งแต่ไทม์ไลน์แรกเลยนะครับ ก็คือในช่วงของการประสูติครับ ในช่วงของการประสูตินะครับของ เจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยนะครับ ประสูตินะครับ ซึ่งจะตรงกับวันสำคัญอันนึงเลยก็คือวันวิสาขบูชา ซึ่งหลักสังเกตในวันวิสาขบูชาครับ มันก็คือจะตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 ถูกต้องไหม ฉะนั้นหลักในการจำอะครับว่าจริงๆแล้ววันสำคัญ ในบางวันนะครับ มันจะตรงกับขึ้น 15 ค่ำอยู่แล้ว แต่มันจะต่างกันแค่ เดือนอะไรเท่านั้นเอง ทีนี้วันวิสาขบูชาหลักในการจำนะครับ มันขึ้นต้นด้วยวิใช่ไหมครับ ฉะนั้นหลักในการจำครับ ให้เราสลับวอแหวนครับ เห็นไหม พอเราสลับวอแหวนแล้วมันจะเหมือนเลข 6 เห็นไหมครับ ฉะนั้น วันวิสาขบูชาก็คือขึ้น 15 ค่ำเดือนอะไรครับ เดือน 6 นั่นเองนะครับอ่ะทีนี้นะครับ 15 ค่ำเดือน 6 ก็คือเป็นวันที่เจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยประสูติออกจากครรภ์พระมารดาและ ซึ่งพระมารดาของเจ้าชายสิทธัตถะก็คือพระนางสิริมหามายานั่นเองนะครับ ซึ่งลำดับแล้วก็คือใครเอ่ย พระนางสิริมหามายาใช่ไหมครับ สิริมหามายาเนี่ยจะ แต่งงานกับพระเจ้านะครับ สุโธทนะนะครับ และคลอดลูกออกมาเป็นใครเอ่ยคลอดลูกออกมาเป็นเจ้าชายสิทธัตถะนะครับ แบบนี้นะ เจ้าชายสิทธัตถะนะครับ พอ เจ้าชายสิทธัตถะประสูติมาประสูติที่ไหนประสูติบริเวณใต้ต้นสาละครับณสวนลุมพินีวันนะครับ ทีนี้หลังจากที่ท่านทำไมครับ เจ้าชายประสูติออกมาแล้วปุ๊บก็ทำไมครับ ทรงเดินนะครับ ทรงเดินด้วยพระบาทด้วยตนเองนะครับ ด้วยก้าวไปทั้งหมด7ก้าวระหว่างเดินไปทั้งหมด7ก้าวเนี่ยก็มีอะไรรองผุดรองรับครับ มีดอกบัวผุดรองรับนะครับ และหลังจากนั้นก็ชูนิ้วขึ้นไปบนฟ้าครับ แล้วก็กล่าวอภิสวาจาครับว่า เราเป็นผู้เลิศของโลก เป็นผู้ใหญ่ที่สุดของโลก เป็นผู้ประเสริฐที่สุดของโลก นี่เป็นการเกิดครั้งสุดท้าย ไม่มีการเกิดใหม่อีกต่อไป นั่นก็คือการเกิดชาติสุดท้ายของพระพุทธเจ้า หรือเจ้าชายสิทธัตถะนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นครับ หลังจากที่กลับจาก สวนลุมพินีก็เลยให้นะครับ พระเจ้าสุโธทนะเนี่ยก็เลยเรียกนะครับ พราหมณ์ทั้ง 8 คนเนี่ยมาทำนายลักษณะพระพุทธเจ้าครับ หนึ่งในพราหมณ์ทั้ง 8 คนนั้นครับ มีคนหนึ่งครับชื่อโกธัญญะ โกธัญญะได้นะครับ ได้ทำนายลักษณะให้กับเจ้าชายสิทธัตถะไว้ว่า ถ้าโตขึ้นไปแล้วดำรงตนเป็นฆราวาสหรือเป็นกษัตริย์จะกลายเป็นจักรพรรดิที่ยิ่งใหญ่นะครับ แต่ถ้าออกบวชนะครับก็จะกลายเป็นศาสดาเอกของโลกนะครับ และหลังจากนั้นไม่นานครับ หลังจากที่เจ้าชายสิทธัตถะประสูติได้ประมาณ 7 วันครับ พระนางสิริมหามายาก็สิ้นพระชนม์ พอสิ้นพระชนม์เสร็จแล้วพระเจ้าสุทโธทนะก็เลยให้พระนางประชาโคปดีครับ ซึ่งเป็นน้องสาวของพระนางสิริมหามายาเนี่ยมาทำการดูแลเจ้าชายแทนนะครับ ทีนี้นะครับ แต่ด้วยความที่พระองค์อะครับได้รับรู้จากการทำนายของพราหมณ์ทั้ง8มาแล้วว่าเนี่ยถ้า เป็นกษัตริย์นะก็จะเป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่แต่ถ้าไปออกบวชเป็นพระเนี่ยก็จะกลายเป็นศาสดาโลก พ่อที่ไหนอยากจะให้ลูกตัวเองออกไปบวชพระล่ะครับ ฉะนั้นวิธีการที่เจ้าชายสุทโธทนะไม่ต้องการให้ลูกของตัวเองเนี่ย ไปออกบวชก็เลยทำไมครับทำยังไงก็ได้ให้ลูกได้รับความสุขสบายที่สุด ก็เลยสร้าง ปราสาทสามฤดูขึ้นมาครับ ปราสาทสามฤดูมีทั้งฤดูร้อนฤดูฝนฤดูหนาวนะครับ เอามาเพื่ออะไร เอามาเพื่อ ให้เจ้าชายครับอยู่แต่ในวังนะครับ มอบความสุขทุกอย่าง everything jingle bell เลยนะครับ เลยทำให้ ทำไมครับ อยากอยู่พาให้แบบเมื่อคิดว่าลูกตัวเองมีความสุขอยู่เลยนะครับ ก็มีความคิดที่อยากจะออกไปบวช เพราะว่าทุกอย่างก็มีพร้อมมีทั้งนามสนมมีทั้งนามกนามพระสนมต่างๆ ก็คือต้องการอะไรทุกอย่างมีหมดเลยทุกอย่างนะครับ ที่อยู่ในปราสาทแห่งนั้น หลังจากนั้นก็ทำไมครับ ได้ศึกษาและเรียนศาสตร์ศิลปศาสตร์ทั้งหมด 18 แขนงจนครบทั้งหมดนะครับ ก็เป็นผู้เก่งโดยทีนี้ นอกจากจะสร้างปราสาทสามฤดูแล้ว พระเจ้าสุทโธทนะก็เลยทำไมครับ ให้แต่งงานครับตอนอายุ 16 ตอนอายุ 16 แต่งงานอภิเษกสมรสกับพระนางพิมพาครับ แล้วก็หรือยโสธราเนี่ยแต่งงานกันเห็นไหมนอกจากจะทำไมครับ ไม่อยากจะให้ ลูกออกไปเป็นนักบวชแล้วก็ยังต้องการทำไมอีก หาภรรยาให้ลูกอีกใช่ไหมครับอ่ะต่อมานะครับ หลังจากอภิเษกสมรสเรียบร้อยแล้ววันหนึ่งครับ ท่านก็ได้ออกไปประพาสที่อุทยานนะครับ แห่งหนึ่ง ก็ได้ทอดพระเนตรเห็นครับ เทวทูตทั้ง 4 ซึ่งประกอบไปด้วยคนแก่ คนเจ็บ คนตาย แล้วก็สมณะหรือนักบวชนั่นเองนะครับ โดยเห็นตามลำดับ ตอนแรกก็ไปเห็นใครก่อน ไปเห็นคนแก่ก่อน ไปเห็นคนเจ็บครับ แล้วก็ไปเห็นคนตายนะครับ ทีนี้พอรู้เห็นก็รู้สึก เฮ้ยทำไมรู้สึกมันน่าเศร้าใจ มันน่าเวทนาจังเลย จึงเลยมีความรู้สึกเดินไปเรื่อยก็ไปเจอนักบวชครับ ก็มีความรู้สึกว่าเกิดความเลื่อมใสรู้สึกเลื่อมใสในท่านผู้นั้น จึงเลยมีความรู้สึกว่า จึงเลยมีความคิดที่ว่าเฮ้ยชีวิตของคนเราเนี่ย มันก็ต้องทำไมครับ ตกอยู่ในสภาวะเช่นนี้ทุกคน ไม่มีใครหลีกเลี่ยงความเจ็บความแก่ความตายอย่างนี้ไม่ได้ ฉะนั้นวิธีหนึ่งที่จะทำให้ ปัญหาทุกนี้มันพ้นออกไปก็คือทำไมครับ สละเพศผู้ครองเรือนคืนออกไปบวช ฉะนั้นจริงๆแล้วไอเทวทูตทั้ง4ครับที่มาเป็นคนแก่คนเจ็บคนตายหรือสมณะให้พระเจ้าเห็นก็คือเป็นเทวดาที่สันนิษฐานว่าเป็นเทวดาที่แปลงกายลงมานะครับเป็นสร้างแรงบันดาลใจให้มีความรู้สึกอยากจะออกบวชนะครับ ทีนี้หลังจากเสด็จ พระพาไม่นานพอกลับมาทำไมครับโอ้โหในปราสาทสามฤดูก็เห็นนางสนมครับทำอาการน่าเกลียดนอนแหกแข้งแหกขาเปลือยกายทำไมครับ ก็เป็นความรู้สึกว่าเฮ้ยไอความสุขเนี่ยมันคือเป็นแค่ความสุขทางกามอารมณ์นะที่ทำไมได้รับออกมาความสุขที่ได้มามันไม่ใช่ความสุขที่มาจากใจจริงๆมันเป็นความสุขที่เซิร์ฟเอามาให้เราเป็นเพียงแค่มายาคติเท่านั้นฉะนั้นไอสิ่งที่เราลุ่มหลงมาตลอดเวลาเนี่ยมันไม่ใช่ความสุขที่แท้จริงเพราะไอ้ความสุขที่แท้จริงมันจะต้องไม่มีความทุกข์ที่มันเจือปนอยู่ฉะนั้นหนทางที่จะหลุดพ้นจากวัฏสงสารทุกอย่างได้ก็คือทำไมครับออกบวชครับฉะนั้น ในช่วงกลางคืนครับเจ้าชายสิทธัตถะตัดสินใจออกผนวดครับตอนอายุ 29 พรรษาหรือ 29 ปีนะครับโดยขณะเดียวกันวันนั้นเองเป็นวันเดียวกับที่พระนางพิมพาครับได้ออกลูกออกมาครับก็คือราหุลนั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับ พอตัดสินใจออกบวชในตอนอายุ 29 ก็มุ่งหน้าไปครับที่ริมฝั่งแม่น้ำอโนมาครับทำการตัดมวยผมครับนะครับให้เรียบร้อยและถือเพศเป็นบรรพชิตหลังจากนั้นก็เข้าไปเรียนครับเข้าไปศึกษาในสำนักต่างๆเข้าไปอยู่ประมาณ2สำนักครับใหญ่ๆก็คือ1สำนักอาฬารดาบสครับกับ2อุทกดาบสซึ่ง2สำนักก็ได้เล่าเรียนจนสำเร็จเป็นญาณสัมบัติขั้นที่8จนครบหลักสูตรครบคอร์สและแต่พระองค์ก็ยังมีความรู้สึกว่ายังไม่ค้นพบหนทางการพ้นทุกข์ที่ตั้งเอาไว้เลยจึงมีความรู้สึกว่างั้นในเมื่อยังไม่พบก็ได้ไหมครับขอไปบำเพ็ญด้วยตนเองก่อนดีกว่าณริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชรานะครับ พอไปแล้วทำไมครับในระหว่างนั้นก็เริ่มทำไมครับมีทำการในการทำไมครับเริ่มปฏิบัติหาความเพียรหรือหาทางบรรลุความทุกข์เนี่ยด้วยตนเองในการทำสิ่งแรกก่อนก็คือทำทรงบำเพ็ญทุกขกริยาครับ บำเพ็ญทุกขกริยาทำอะไรบ้างนะครับลำดับแรกกัดฟันก่อนครับแล้วก็เอาลิ้นดันเพดาน หลังจากนั้นค่อยกั้นลมหายใจและหลังจากนั้นก็มาทำการอดอาหารก็ทำตามลำดับตรงนี้นะครับ ทีนี้ทำมาอยู่ประมาณ6ปีครับก็ยังไม่ค้นพบทางแห่งการพ้นทุกข์อีกสักทีหนึ่งนะครับก็ทำให้ครับทรงเลิกบำเพ็ญทุกขกริยาครับแล้วก็หันมาเดินทางสายกลางแทนจริงๆในระหว่างทรงบำเพ็ญทุกขกริยาครับจะมีเห็นไหมครับ พราหมณ์ทั้ง5คนจริงๆพราหมณ์ทั้ง5คนนี้คือปัญจวัคคีย์ทั้ง5ครับเป็นคนที่คอยดูแลพระพุทธเจ้าตอนทำบำเพ็ญทุกขกริยาอยู่ ทั้ง5นี้มีใครบ้าง1ครับโกธัญญะ2วัปปะ3ภัททิยะ4มหานามะและ5อัสสชิครับเป็นคนที่คอยดูแลพระพุทธเจ้าตอนที่ บำเพ็ญทุกขกริยาอยู่นะครับหลังจากนั้นก็ระหว่างนั้นครับก่อนที่จะเดินทางสายกลางได้นั้นก็ทำไมครับ มีเหตุการณ์หนึ่งที่ทำไมครับเทวดามาดีดพิณนะครับที่มันตึงเกินไปหย่อนเกินไปก็ดีดสายกลางใช่ไหมครับจนพระพุทธเจ้าตรัสรู้ได้ซึ่งพอตรัสรู้ได้ปุ๊บก็กลายเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งแปลว่านะครับสัมมาสัมพุทธะเนี่ยมันจะแปลว่าผู้ตรัสรู้ด้วยตนเองโดยชอบนะครับก็คือตรัสรู้ชอบด้วยตนเองนั่นเองนะครับ ตรัสรู้ได้ตอนอายุเท่าไหร่ตรัสรู้ได้ตอนช่วงอายุ 35 พรรษาครับ หลังตรัสรู้หลักธรรมที่พระองค์ตรัสรู้ได้ก็คืออริยสัจสี่ครับ ซึ่งอริยสัจสี่ประกอบด้วยอะไรบ้าง ประกอบด้วยทุกข์ ประกอบด้วยสมุทัย ประกอบด้วยนิโรธใช่ไหมครับ แล้วก็ประกอบด้วยมรรค ถูกต้องไหม ทีนี้นะครับตรัสรู้ในใต้ต้นโพครับ บริเวณริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชลา ตอนขึ้น 15 ค่ำเดือน 6เราเจออีกแล้วก็ตรงกับวันสำคัญอะไรครับ วันวิสาขบูชานะครับ ที่นี้อันนี้ไม่เอานะครับ ทีนี้ต่อมานะครับ ต่อมา วันปฐมเทศนาครับ พอตรัสรู้หลักธรรมต่างๆได้แล้ว ทรงพิจารณาหลักธรรมนะอยู่ประมาณ 7 สัปดาห์ครับ ก่อนที่ว่าเฮ้ยจะไปเผยแพร่ให้ใครก่อนดี ท่านจึงเลยบอกว่ามีบุคคลกลุ่มหนึ่งที่ทำไมครับ ตอนที่ พระพุทธเจ้าทรงเลิกบำเพ็ญทุกกิริยาเนี่ย ปัญจวัคคีย์ทั้ง5รู้สึกว่าลดหมดแบบหมดเสื่อมศรัทธาแล้วว่าเฮ้ยท่านไม่มีความพยายามเลย หลังจากนั้นครับ ท่านก็ทำไมครับ คิดอยากจะไปทำไมครับ เอาหลักธรรมที่คิดได้เนี่ยไปบอกกับปัญจวัคคีย์ทั้ง5ก่อน ฉะนั้นพอไปบอกกับปัญจวัคคีย์ทั้ง5แล้วนะครับ มาบอกแสดงหลักธรรมอันนี้ครับ หลักธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงให้กับปัญจวัคคีย์ทั้ง5ก็คือธรรมจักกัปปวัตตนสูตร ธรรมจักกัปปวัตตนสูตรก็คือเป็นธรรมที่ว่าด้วยแนวทางที่นะครับไม่พึงปฏิบัติอยู่2ทางคือไม่ตึงเกินไปแล้วก็ไม่หย่อนเกินไปนะครับ เราจึงควรเดินทางสายกลางครับ ซึ่งตรงทางสายกลางเนี่ยมันก็คืออะไรครับ อริยมรรคมีองค์8กับอริยสัจ4นั่นเองนะครับ ซึ่งพอพระเจ้าเนี่ยทรงแสดงธรรมที่ชื่อธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรแล้วปุ๊บนะครับหนึ่งคนคนนั้นครับในปัญจวัคคีย์ทั้ง5ก็คือโกณฑัญญะครับ ได้ดวงตาเห็นธรรมก็คือบรรลุเป็นพระโสดาบันครับ และขอ อุปสมบทเป็นพระภิกษุสงฆ์รูปแรกนะครับ แล้วก็เปลี่ยนพระนามเป็นพระอัญญาโกณฑัญญะนะครับ ซึ่งเป็นเอหิภิกขุอุปสัมปทา ก็คือเป็นพระ สงฆ์ที่พระพุทธเจ้าทรงบวชให้นั่นเอง ฉะนั้นพอ โกณฑัญญะเนี่ยบวชเป็นพระสงฆ์รูปแรกแล้ว จึงทำให้พระรัตนตรัยอะครับ ครบ3องค์เลยก็คือ1ครับเกิดพระพุทธ 2เกิดพระธรรมครับ3เกิดพระสงฆ์ครับ ฉะนั้นเกิดครบ3องค์จึงทำให้วันนี้เป็นวันสำคัญอย่างหนึ่งครับ คือวันที่ครบ3องค์เลยก็คือตรงกับวันอาสาฬหบูชา ซึ่งวันอาสาฬหบูชาครับ มันจะตรงกับขึ้นวัน 15 ค่ำเดือน 8 เห็นไหมครับ หลักในการจำอาสาฬหะเลยก็คือนี่ครับ มันจะเป็นเหมือน รอจุฬาเห็นไหมครับ ขึ้นต้นด้วยหะตรงนี้ ฉะนั้นถ้าเราสังเกตดูตรงนี้ มันจะคล้ายๆเลข 8 เหมือน infinity อย่างนี้ เราก็แปลงออกมาเป็นได้เป็นเลข 8 แบบนี้ครับ 15 ค่ำเดือน 8 ตรงกับวันอาสาฬหบูชาครับ ทีนี้สุดท้ายนะครับ ตรงกับวันจาตุรงคสันนิบาตครับจาตุรงคสันนิบาตนะครับ จาตุรงคสันนิบาตก็คือวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ครับโอวาทปาติโมกข์มีอยู่ด้วยกัน3อย่างนะครับคือทำความดีครับ ละเว้นความชั่วครับ ทำจิตใจให้บริสุทธิ์ครับ อันนี้คือหัวใจหลัก3อย่างของโอวาทปาติโมกข์ซึ่งการแสดงโอวาทปาติโมกข์นะครับมันตรงกับวันขึ้น15ค่ำเดือน3อ่ะซึ่งมันก็ตรงกับวันสำคัญอันนี้ครับคือวันมาฆบูชา มาฆบูชาคะดูสิ คะเดือน3เห็นไหมให้สังเกตตรงนี้ครับคะเป็นตัวคอระฆังเห็นไหมลูกมันจะคล้ายกับเลข3นั่นหมายความว่ามันก็ตรงกับ15ค่ำเดือนอะไรครับเดือน3นั่นเองนะครับอันนี้คือหลักในการจำของวันมาฆบูชามาฆบูชาเกิดจตุรงคสันนิบาต3อย่างเลยก็คือ1องค์ประกอบแรกครับพระสงฆ์รวมทั้งหมด 1,250 รูปเนี่ยมาประชุมรวมโดยการโดยมิได้นัดหมายครับและพระสงฆ์เหล่านั้นครับเป็นเอหิภิกขุอุปสัมปทาคือพระพุทธเจ้าทรงบวชให้โดยตรงเลยและ3เป็นผู้ที่มี อิภิญญา6ครับอภิญญา6คือมีหูทิพตาทิพระลึกชาติได้แสดงอิทธิฤทธิ์ได้ต่างๆนะครับสุดท้ายก็คือเกิดอะไรครับเกิดพระจันทร์เต็มดวงนะครับในวันนั้นนี่คือจึงเรียกว่าเป็นเหตุการณ์จาตุรงคสันนิบาตนะครับ สุดท้ายครับวันเสด็จปรินิพพานปรินิพพานก็จะตรงกับวันอะไรครับวันวิสาขบูชาซึ่งในวันที่พระเจ้าปรินิพพานเนี่ยก็มาจนถึงอายุประมาณ80พรรษานะครับหรือ80ปี80ปีนี้ก็ทรงแสดงปัจฉิมโอวาทครับปัจฉิมก็จะแปลว่าสุดท้ายโอวาทก็จะแปลว่าคำพูดฉะนั้นคำพูดสุดท้ายก่อนเสด็จดับขันธปริพานก็คือ ภิกษุทั้งหลายบัดนี้เราขอเตือนท่านทั้งหลายให้รู้ว่าสิ่งทั้งหลายที่เกิดบนโลกมีความเสื่อมสลายเป็นธรรมดา ท่านทั้งหลายจงทำหน้าที่อันเป็นประโยชน์แก่ตนเองและผู้อื่นให้สำเร็จบริบูรณ์ด้วยความไม่ประมาทเถิดฉะนั้น keyword สำคัญที่พระเจ้าบอกของเราไว้ก็คือเราจะต้องดำรงชีวิตด้วยความไม่ประมาทครับเพราะยังไงบนชีวิตนี้ของเราในร่างกายของเรามันก็ล้วนเสื่อมสลายไปเป็นธรรมดาฉะนั้นเวลาที่มีอยู่ที่เหลืออยู่ก็ทำตัวให้เป็นประโยชน์ต่อทั้งตนเองและก็ต่อทั้งคนอื่นนะครับอันนี้คือสิ่งที่พระเจ้าเตือนเอาไว้ก่อนเสด็จปรินิพพานว่า สุดท้ายแล้วร่างกายของเรามันก็เสื่อมสลายไปเป็นธรรมดาทุกคนก็ต้องล้วนตายเป็นธรรมดาพอพระเจ้าเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานบริเวณใต้ต้นสาละเรียบร้อยแล้วครับก็เริ่มนับเป็นพุทธศักราชที่1หรือพศ1ใช่ไหมครับเพราะว่าถ้าเป็นของพม่าเนี่ยจะเริ่มนับเป็นพศ1เลยถูกต้องไหมครับแต่ถ้าเป็นของไทย จะต้องทำไมครับเริ่มนับเป็นพศ0ก่อนเพราะว่าคนในแบบการนับแบบศรีลังกาเนี่ยก็คือจะนับแบบไหนเอ่ยก็คือเริ่มนับหลังจากพระพุทธเจ้าเสด็จปรินิพพานไปแล้วกี่เดือนครับ1ปีขอโทษด้วยไปแล้ว1ปีนะครับ อ่ะงั้นก็แสดงว่าจบเป็นไทม์ไลน์ไปแล้วเรียบร้อยนะครับว่าแต่ละเหตุการณ์เกิดอะไรขึ้นฉะนั้นขอทุกคนลองกลับไปนะครับ พิจารณาดูว่าแต่ละเหตุการณ์เราลองไปวิเคราะห์ดูซิว่ามันสอนให้เรารู้จักเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างอย่างเช่นในเรื่องของการ บำเพ็ญทุกขกริยาอย่างเงี้ยมันให้ข้อคิดอะไรกับเราได้บ้างอย่างเงี้ยครับ ฉะนั้น พระพุทธเจ้าทรงสอนเอาไว้ทิ้งหลักธรรมเอาไว้ให้นั้นหมายความว่าก็ขอให้เราดำเนินตามสิ่งเหล่านี้ไป สำหรับวันนี้นะครับขอบคุณทุกคนที่ตั้งใจฟังสำหรับวันนี้สวัสดีครับ